เฮ้ยพอก่อนเฮ้ย พอดิพอพอแล้ว พอก่อนเฮ้ยพอ
มึงบัฟได้กูไม่ว่าหรือมึงบัฟจี้ทำไมกูเคยบัฟอะไรมึง
เป็นไง
ใครกำลังกินข้าวอยู่ตอนนี้ใครกำลังกินข้าวอยู่ตอนนี้ตัวอ้วน
ฮะ ใครมันชอบแดกข้าวตอนนี้
เฮ้ยกูเห็นหูตะกูแลนว่ะเย็นเย็นหูตะกูแลน
เพื่อนเราไปไหนอะเพื่อนเราไปไหนอะฮัลโหล40 คนมันมีแค่นี้เหรอมันพร้อมจริงไหมเนี่ยตอน
ไม่เดี๋ยวมันก็มา
มันดังแล้วมันดังแล้วมันดังแล้ว
มามึงมาลงก่อนเลย
อย่าออกนะมึงอย่าออกนะ
โดนแน่เลย
เย็ดยำทับว่ะนำทับว่ะไอแลนนำทับ
เฮ้ยอันนี้
ไม่
กูแดะกูใช้เลยนะยาเนี่ยอันเนี้ย
ไอแลนอะไรตอนนี้บวชอยู่เหมือนว่าจะศึกแล้ว
มันยังไม่บวชอีกเหรอเอ้ยมันยังไม่ศึกอีกเหรอมันบวชก่อนกูอีกนะ
เห็น
มันบวชหลังมึงไม่ใช่เหรอ
เขาห้ามศึกเขาห้าม
เขาไปทุดงแล้ว
เขาเยอะอยู่
ไอเกตพาใจมานะกูดูออกไอเกตพาใจมานะ
เขาเยอะอยู่นะเขาเยอะอยู่นะ
ไม่รู้ว่า อะไรนะ เข้าวัดไปทีนี่ไม่พาอาตมาวิ่งหนีผีก็พา40 ดีกรีเข้าไปหา
มันพูดอะไรของมันวะ
เพื่อนไอ้ไฟนี่อยากลั่นไหมนี่เพื่อน
ลั่นดิลั่น
ได้
งานดาบฟรีเว้ยชิล
งานตบ เดี๋ยวไปอีกงานหนึ่งนะหลังเที่ยงคืนนะอีกงานหนึ่งมีอยู่
งานหนึ่งใช่งาน
งานนี้ชุบไหม
ไม่ชุบ
งานไม่ชุบงานไม่ชุบเขาเรียกว่างานไม่ชุบ
เย้มันเลื้อนถึงโต๊ะบาร์เลยพี่
ไม่
ไม่หรอ
ตบ
ไอ้เหี้ยมันด่าผมยับอ่ะพี่
เดี๋ยวกูลงสีให้บนหัวมัน
ไม่มีพี่ผมรับมาทีเดียว
เจอมันวะ
ฮัลโหลมาจีมีใครเอาเอดีไหมพี่
พี่
รอบแรกผมก็ด่า
อันนี้ใช่ดิกบวก4กระบอกที่13
ฮัลโหลผมลืมเซ็ตยาใครมียาป่ะผมเซ็ตไม่ทันอ่ะ
ไอ้สัตว์เฮ้ยมึงอยู่โต๊ะบาร์นะ
มีใครเอาเอดีไหมมีใครเอาเอดีอีกไหม
AFK ไงพี่ AFK มา
มีใครเอาเอดีอีกไหมเอดีเกินมีใครเอาไหม
ครับพี่
ไม่เอา
เลข4ครับพี่เลข4
อุ้ยมันคนเรามันเราไปไหนหมด
คนเราไปไหนหมดวะ
ไม่ถึงเวลาเลยใช่ไหม
เฮ้ยคนเราไปไหนหมดอ่ะ
ไอตัวบิดมันเลื้อนจัดเลยนี่ว่ะ
มีประมาณ25 26อ่ะเราอ่ะ
เฮ้ย
1089พี่1089
ใครขาดซวยนะลูกนี้กูบอกให้ใครขาดซวย
ไม่ยากันตันยาอะไรกินเลยป่ะพี่หรือไม่กิน
เหลือ5วิ6วิ5วิ6วิ
สวยยิ่งกว่าโคตรสวย
คนเราน้อยนี่เรา
288พี่
ยาวนะหัวให้นะหูชา
อยากให้เพื่อนนอนดิอย่าแก้อยากให้เพื่อนนอนดิอยากให้เพื่อนนอน
เอาง่ายแพ้หูชาให้นั่นเอง
เฮ้ยเพื่อนเรามาอีกเพื่อนเรามาอีก
บอกก่อนนะแพ้หูชาเด้อ
แพ้เราผมจะรักษาเกียรติยศของเราไว้แล้วผมไม่ยอมให้เพื่อนโดนด่าจริงนะ
ฟังนะถ้าเราจะชนะมันได้คือเราต้องแก้ปืนมันเว้ยแล้วปืนเราอ่ะเราต้องเล่นแบบยิงเย็นเยอะๆหลัง
แก้ปืนเรากินยาไม่เรากินยา
มันไม่ ตอนท้าย
เพื่อนเรามันไปไหน
กินกินกินมา
มันเต็มสล็อตนะมันเต็มสล็อตนะ
เต็มระบบนัด
ก็เรายังยืนหมดเลย
โลมโลม
ถ้าชนะกู
โลมโลม
แต่ถ้าแพ้กูปิดไมค์
แพ้กูปิดหูอ่ะบอกแพ้
จะแพ้อะไรชุบเพื่อนเยอะ
โลมโลมไม่นะรู้มือนะไปที่เดิมนะ
เล่นกับแม่งเหมือนเดิมพันทุกวินาที
ไปเอามีดหน่อยไปเอามาหน่อยเอาปืนมาหน่อยไปกับโลมอ่ะ
เฮ้ยพี่ปืน เยอะพี่ปืนอย่าเยอะนะพี่
มา ขึ้นมาเล่นเหมือนเดิมมาเล่นกับมันเทมาดีมาดีไปกลางอย่าหาย
มาไม่ต้องหวั่นไม่ต้องหวั่นเพื่อนมารักกันเยอะรักกันเยอะ
รอนี่ก่อนรอก่อน
ไม่มันก็เราของเรา20 กว่าคน
ปืนเขาด้วยนะ
ของพวกมันน่าจะเต็มสล็อต
เยอะวะ
เย่อยากฟั
อันนี้ประชดป่ะครับเนี่ยอันนี้
ไม่ชดที่เยอะเยอะจริง
8 วิกินยา8 วิกินยานะ
เฮ้ยใครไม่ได้ปืนก็ดันขึ้นไปข้างหน้าดีให้มีโซน
เล่นไม้เล่นไม้เยอะๆนะเล่นไม้เยอะหน่อย
กินทุกอย่างทุกอย่างเลยมีเท่าไหร่ใส่หมดไม่งั้นหูชา
เต็มระบบนะเต็มระบบ
เราต้องชนะ
ต้องชนะนะต้องชนะนะ
เค้กเมดิซีนเย้
ตอนนี้19 19พี่
รอดูเพื่อนเลยก็ได้
19 16แล้ว16แล้ว
พี่เกิม
ว่า
2
12
11 10 10แล้วนะ
Ready for ศึกจัด
8
กินเลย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 
มา
แดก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 ให้หมดแดกให้หมดแดกให้หมด ยิง เฟรมตายเฟรมตาย
มาลมเยอะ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 มาลม
เอาไปมาชุบดิ
ชุบ
ให้ชุบให้ โดนยิงนะโดนยิงโดนยิง
ช่วยหน่อยครับผมช่วยหน่อยครับช่วยหน่อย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 ช่วย
เดี๋ยวชุบหน่อยเดี๋ยวชุบหน่อย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเอ็มดีครับเอ็มดี กันนะกันพี่นะกันพี่นะ
ตาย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 
ชุบคนไหนไปชุบคนไหนไปชุบคนไหนไป
จะเกิดแล้วจะเกิดแล้วไม่รู้ชุบไปแล้วชุบไปแล้วเอา ไปชุบตรงอื่นเลยไปชุบตรงอื่นเลยไปชุบตรงอื่นเลยเฟรม ไปชุบตรงอื่นเลยเกิดแล้วเล่นไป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 เล่น มันเกิดแล้วเบาหลังเบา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 หลังเบาเบา
เอาดิเอาดิเฮ้ยปิดเดี๋ยวชุบหน่อยดิ เฮ้ยชุบเลยลงชุบเลย
ชุบแล้ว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 
ไอ้บอยบอสยิงพี่หน่อยบอยบอส
ได้ได้ได้ผมโดนยิงว่ะผมโดนยิงผมโดนยิงนะ
ซ้ายดิปิดทางซ้ายดิปิดทางซ้ายดิ
เดี๋ยวมันนี่ชุบเพื่อนหน่อย
ชุบพี่เจอยู่ชุบพี่เจ
ชุบดิชุบดิ
ตายสองตายสองตายสอง
เปลี่ยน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 
ชุบมาแล้ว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 
ตาย มันสุดสิ่งจังวะ
เพื่อนนอนอยู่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 ไหวไหวเพื่อนไหว
ไหวมึงอะโดนละ
ช่วยเพื่อนลงหน้าหน่อยช่วยเพื่อนลงหน้าดิ
ชุบอีกชุบอีกชุบอีก
เปลี่ยนปืนนี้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 มึงเปลี่ยนปืนนี้ทำไมเปลี่ยนปืนนี้
ตอนแรกจะเกินอยู่ละ
เปลี่ยนปืน
อะไร
เลยชุบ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 เลย
คุยแล้วคุยแล้ว
ให้ดูเพื่อนด้วยอย่าเพิ่งห่วง
กูตายกูตายกูตาย
เพื่อนนี้เพื่อน
เพื่อนตายคิวตายคิวตาย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
อย่างเยอะอะ
กระจอกเป่า
ช่วยเพื่อนกลับเล่นตรงกลางช่วยเพื่อนกลับเล่นตรงกลางช่วยเพื่อนกลับเล่นตรงกลางช่วยกลับเล่นตรงกลางช่วยเพื่อนกลับเล่นตรงกลางเข้าวงเข้าวงเข้าวงฮัลโหลเกิดแล้วเข้าวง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 
ไล่ชุบเพื่อนไล่ชุบเพื่อน
ชุบเพื่อนดิ
เข้าวงปาเข้าวง
โอ้กูตาย
ช่วยเพื่อนนี่
รีเพื่อนอีกรีเพื่อนอีกรีเพื่อนอีก
เกิดแล้วเกิดแล้วเข้าวง
โง่สองไอ้สัตว์ควาย
เฮ้ยรีเพื่อนอีกดีดีรีเพื่อนก่อน
เฮ้ยมาปิดข้างนอกดิ
รีเพื่อนก่อน
เฮ้ยข้างนอกส่งข้างนอกมึงรีไปเลยมึงรีไปเลย
ขยายก้มชุบเพื่อนดิก้มชุบเพื่อนดิก้มชุบเพื่อนขึ้นมาก้มชุบเพื่อนขึ้นมาก้มชุบเพื่อนขึ้นมามันไหวแล้วไหวเพื่อนก้มเยอะก้มเยอะก้มเยอะหมดแล้วหมดแล้วไอ้น้องไม่ไหวกับเราไอ้น้องชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิคุยฮัลโหลมึงถามว่าเพื่อนกูแล้วป่ะเช่คุยนี่คือหยามเลยคุยเหี้ยคุยเหี้ยเสียไม่ไหวคุยไอ้เผาคุยคุยเหี้ย
เดิมเหมือนเดิม
คุยเหี้ยคุยอะไรเหี้ยเหี้ย
โง่ใช่ไหม
เหี้ยบ่อย
หน้ากาก
ไอ้คุย
เหี้ยกูตาย
แกขยาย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 
กูมาเลยเด็กน้อยคุย
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ดอกแบบค่อยเก็บไอ้ดอกเดี๋ยวค่อยเก็บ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 โอ้โหนัวไปนัวไปน้อง
ต่อยควายไอ้เหี้ยใครด่า
อะไรมึงจะมาช่วยป่าทำไม
เออเล่นผิดไป
โอ้ยเฮ้ยพอก่อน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 เฮ้ยพอก่อนพอก่อน เฮ้ยพอก่อนเฮ้ย พอก่อนพอพอพอแล้ว พอพอก่อนเฮ้ยพอ
มึงบัฟได้กูไม่ว่าเลยมึงบัฟจี้ทำไมกูเคยบัฟอะไรมึง
พอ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 เฮ้ยมานี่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  เฮ้ยพอพอพอเพื่อนพอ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 น้อง นี่ด้วย พอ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  เฮ้ยพอพอก่อนเฮ้ย
กูว่าเขากูว่าไอ้สัตว์เป็นเหี้ย กูอะไรสัตว์กูอะไร
พอเพื่อนพอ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  โอ้กูพูดแล้วไปแล้ว โอ้ย โอ้มันจะปวด
สวยธรรมดาสวยมากมากด้วย สวยอะไรซอโซ่วอล
ไม่มีใครเอาแล้วออกไปออกไป
เฮ้ยพอพอก่อนดีบอกเลยนะ
ก่อนพอก่อนพอก่อนพอก่อน
พอแล้ว
พอก่อนพอก่อนพอก่อนก่อนพอก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วฮัลโหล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 